สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนขวัญพรหมหนูค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่อง ร้อยมาลัยไปวันสงกรานต์ค่ะ เรื่องตุ๊กปองค่ะเชิญรับฟังได้เลยนะคะ ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองสองพี่น้องย่าฮายูฮูเด็ดดอกมะลิหน้าบ้านดอกตุมดอกบานถ้วยหอมน่าดู ได้คนละถ้วยสองถ้วยสีขาวสวยๆดอกบานทักหู แม่ร้อนมะลิด้วยเข็มแป๊บเดียวก็เต็มเป็นพุ่มเป็นผู้ ลูกๆเลี้ยงแถวยาวๆด้วยทางมะพร้าวไม้พุ่มไม้ผู้ ร้อยแล้วกับเตรียมอาหารพร้อมออกจากบ้านไปวัดหลวงปู่ ตุ๊กติ๊กบอกน้องเสียงดังอย่าลืมเหยียบถังใส่น้ำนะหนู วันนี้เป็นวันสงกรานต์ผู้คนเต็มลานต้อนรับขับสู้ พ่อแม่ยิ้มแย้มแจ่มใสพาไหว้ผู้ใหญ่และกราบหลวงปู่ ของ มาลัยของแม่กับพระของลูกๆนะถวายหลวงปู่ ลูกนำมาลิร้อยไม้ไปแบ่งไปให้คนไหว้หลวงปู่ ไหว้พระรับพรเสร็จแล้วลูกๆตรงแนวนำหน้าทั้งคู่ทางน้ำวังใต้ต้นโพชีเบชีโวนั่นไงไปดู ช่วยกันก่อเจดีย์ทรายองค์เล็กองค์ใหญ่เรียงรายเป็นหมู่ ต่างลานเล่งลูกช่วงผ้ายนกันไปมาวิไว้ก้องหู สาวๆมาลำแม่สีอวนช้อยท่วงทีงดงามน่าดู ทุกคนสนใจมาชมลิงเอ๋ยลิงลมต้น ไม่ใช่ ลิงเอ๋ยลิงลม วิขนลุกสู้ พระพุทธพระสงฆ์จิตแน่วใจตรง ขอพรทุกผู้ ลูก
พ่อแม่ลูกๆน้อมตัว
ๆตัวรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นั่งอยู่ ลูกๆน้อมตัวลด
ตุ๊กติ๊กตุ๊กปอง
น้อมตัวลดน้ำดำหัวพ่อแม่นั่งคู่
พ่อแม่ พ่อแม่ให้พร
ลูกรักความดีปกปักรักษาหนูหนู จากนั้นเย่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 ทุกคนฮาเฮสาดน้ำยูฮู จ แล้วค่ะ วันนี้น้องซีขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ